ขวามือปลาโอ ซ้ายมือเบล ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันเรียกได้ว่าตัวติดกันไปไหนไปกัน แต่แล้วมันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้มิตรภาพของทั้งสองสั่นคลอน
ปลาโอ ตั้งใจหน่อยสิ ทำไมเล่นกากขนาดนี้ แล้วแบบเนี้ยพวกเราจะ cast เกมด้วยกันได้ยังไง
ใจเย็นๆน่ะเบล ปลาโอ เขาอาจจะไม่ถนัดแมปนี้นะ ก็อย่างที่แต้วมันบอกนั่นแหละ ฉันไม่ถนัดจริงๆ เบล เธอต้องให้เวลาฉันหน่อยสิ
หืม ปลาโอ เธอนี่มันเป็นภาระของทีมชะมัด เล่นตั้งหลายรอบแล้ว เธอก็ยังไม่ผ่าน เธอโง่หรือเปล่า สู้แต้วกับรุ้งก็ไม่ได้
เบล เธอพูดแรงไปแล้ว นั่นสิเบล กะอีแค่เกม ต้องพูดจาแรงๆใส่ฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ไม่อย่างนั้น เธอก็จะไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่พัฒนาสักที
ได้เบล ถ้าเธอเห็นเกมมันสำคัญขนาดนั้น ปลาโอ โถเบล เธอก็ไม่น่าพูดเลย นับจากวันนั้นเราทั้งสองคนก็กลายเป็นคนที่ไม่กินเส้นกัน ไม่ถูกกัน ปลาโอ ไม่เป็นไรนะ อย่าถือสาเบลเลย เบลยังหงุดหงิดอยู่ ช่างเถอะ แต่มาคุยกับฉัน เดี๋ยวก็โดนโกรธไปด้วยหรอก
เอาปลาโอ วันหยุดแบบนี้ปกติพ่อเห็นลูกอยู่กับแก๊งเพื่อนๆ แล้วทำไมถึงได้มานั่งจ๋องอยู่ในออฟฟิศพ่อได้เนี่ย
เฮ้ย คุณพ่อคะ อย่าให้พูดเลยยายเบลน่ะ งี่เง่า เขาทำท่าเหมือนจะแบนหนู แค่เพราะเกม ยายนั่นว่าหนูกาก ว่าหนูโง่ ก็ใช่สิคะ พวกเขาเล่นเก่งนี่ หนูแค้น ก็เลยพยายามเล่นให้ได้ แต่ก็ยังไม่ได้สักทีค่ะ
ปลาโอ ลูกฟังพ่อนะ การที่เราตั้งใจหรือซีเรียสกดดันมากไป มันก็จะออกมาไม่ดี บางทีถ้าลูกปล่อยให้ตัวเองอารมณ์ดีๆ ใจเย็นก่อน มันอาจจะออกมาดีขึ้นก็ได้
ขอบใจจ้ะเบล ว่าแต่คู่หูเธอ เดี๋ยวเนี้ยไม่ตัวติดกันแล้วหรอ
ยายนั่น เมื่อวันหยุดเขาโกรธที่หนูไปว่าเขาเล่นเกมห่วย ก็ห่วยจริงๆนี่คะ ไม่ง้อหรอกเดี๋ยวจะได้ใจ
ว่าแล้วเชียวว่าทะเลาะกัน เบล เธอกับปลาโอเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ชั้นประถม ครูก็ไม่อยากให้เลิกคบกันด้วยเรื่องแค่นี้นะจ๊ะ
จริงอยู่ค่ะคุณครู หนูอาจจะพูดแรงไป แต่ที่หนูพูดไปมันเรื่องจริงทั้งนั้น
เบลจ้าเพื่อนเขาอาจจะพยายามแล้วก็ได้ แต่มันอาจจะไม่ถนัด ขนาดเราเองก็ยังมีเรื่องที่ไม่ถนัดเลยนะจ๊ะ ดังนั้นลองใจเย็นๆ แล้วหันหน้าเข้าหากันดู เธอทั้งสองคนน่ะ ไม่ควรเลิกคบกันด้วยเรื่องแบบนี้
โอ้โห ปลาโอ วาดสวยมาก ลงสีก็ดี ปลาโอถนัดเรื่องแบบนี้สินะ นั่นสิ เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าเบลยังสู้ไม่ได้เลย รู้สึกเฟลเหมือนกันแฮะ ที่มีคนมาวาดตรงๆแบบนี้ ก็ฉันไม่เก่งเรื่องการวาดรูปนี่นา
ขนาดเราเองก็ยังมีเรื่องที่ไม่ถนัดเลยนะจ๊ะ ดังนั้นลองใจเย็นๆ แล้วหันหน้าเข้าหากันดู
ปลาโอ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย เจอกันตอนพักกลางวัน สองคนนั้นกำลังไม่ถูกกัน หรือว่าจะเปิดศึกกัน
ได้เบล เบลมันคงไม่ได้จะนัดตบยายนั่นหรอกใช่ไหม
ไม่หรอกมั้ง แต้ว เบลมันไม่ใช่คนแบบนั้นน่ะ
เบล มีอะไรก็พูดมาเถอะ หรือว่าถ้าจะเลิกคบกับฉันถาวรก็
ใช่ เลิกทะเลาะกันดีกว่านะ
เบล นี่เธอไม่โกรธฉันแล้วจริงเหรอ
ฉันไม่ควรโกรธด้วยซ้ำ ก็เธอพยายามแล้ว ขอโทษนะ ที่วันนั้นปากเสีย ฉันเองก็มีจุดอ่อน มีเรื่องที่ไม่เก่ง แล้วพอใครมาจี้จุด ฉันก็ยังไม่ชอบเลย ปลาโอ มาพยายามด้วยกันใหม่นะ เพื่อความฝันที่เราสี่คนจะได้แคสเกมด้วยกัน
เบล ได้สิ ได้อยู่แล้ว เพื่อน ยังไงก็คือเพื่อน ในที่สุดทั้งสองคนก็ได้ปรับความเข้าใจกัน เยี่ยมไปเลย ทำการบ้านเสร็จแล้ว คราวนี้เราก็มีเวลารีแลกซ์
เอาล่ะ งั้นก็มาพยายามด้วยกันใหม่ ถึงเล่นแพ้ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ว่าอะไรเธอ
ก่อนหน้านี้ฉันได้หัดมาบ้างแล้ว Fighting
โหย เล่นดีขึ้นแฮะ ปาโอ
นั่นน่ะสิเซอร์ไพรส์มาก เฮ้ย ฉันไม่เคยเล่นมาได้ไกลขนาดนี้เหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่กดดันแล้วก็ได้มั้ง
ลองถ้าเป็นแบบนี้ พวกเรา cast เกมด้วยกันได้สบายๆเลย
เอาสาวๆ เลิกทะเลาะกันแล้วเหรอเนี่ย เห็นเสียงเอะอะ ทีแรกพ่อก็ตกใจว่ามีเรื่องอะไร แต่ดูจากสีหน้าท่าทาง คงจะมีเรื่องดีๆ แน่นอนเลย
แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้จบลงไปได้ด้วยดี แต่ชีวิตจริงมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้เสมอไป ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่สำคัญคือการถนอมน้ำใจกัน เพราะมิตรภาพก็ไม่ต่างจากต้นไม้ที่ไม่ได้โตในวันเดียว รักษามันเอาไว้นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเอิร์ธดูอะไรนักหนาวะ อย่าบอกนะว่าเอ็งมีแฟนแล้วอ่ะ
ว่ายังไงนะที เรื่องจริงหรือเปล่าเอิร์ธที่ทีมันแซวน่ะ หยก เธอเป็นอะไรไปอ่ะ
ดูท่าว่าจะเกิดคลื่นสึนามิว่ะ
ดูสิรวงข้าว ฟ้า ก็แค่แซว แต่หยกมันเป็นจริงเป็นจังแหละ
อะไรกัน หงุดหงิดแบบไม่มีเหตุผล หรือว่าใกล้วันนั้นของเดือน อาจจะอย่างนั้นก็ได้นะ วันก่อนๆก็ยังดีๆอยู่นี่
เอ็งว่าเขาโกรธข้าหรือเปล่าวะ
<laughs> ดูสถานการณ์ไปก่อนเว้ยเพื่อน
นี่หยก โกรธเอิร์ธงั้นเหรอ อ้าวไม่ตอบอีก นี่มันก็พักเที่ยงแล้ว เพื่อนๆไปรอที่โรงอาหารกันหมดแล้ว หิวก็ตามไปนะหยก อาการแบบนี้ถ้าไม่ใช่โกรธก็คงจะงอนสินะ
เป็นยังไงบ้างวะ สรุปว่าเขาไม่พูดกับเองสินะ
ก็ใช่นะสิ แถมไม่ยอมมากินข้าวกับพวกเราด้วยอ่ะ ใจเย็นๆก่อนนะที่หยกมันน้อยใจแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแบบเนี้ย อาจจะวันนั้นของเดือนก็ได้
ไม่ไม่แต่ฟ้าเริ่มไม่คิดแบบนั้นนะ หรือว่าหยกมันจะชอบเอิร์ธ
จริงด้วย ก็เป็นไปได้นะเว้ย เพื่อนข้านี่มันเสน่ห์แรงจริงๆ
นี่เราเป็นอะไรไปเนี่ย รู้แต่ว่าไม่สบอารมณ์เลยอะตอนได้ยินแบบนั้น ต้องใช่แน่ความรักสินะ นี่เรากำลังหึงเหรอ
ใครก็ได้ อธิบายทฤษฎีนี้ทีสิทำไมฝนมันถึงตกช่วงเลิกเรียน
มันก็ตกให้เราเปียกยังไงล่ะ จะได้เห็นเราวิ่งจ้ำอ้าวแบบเนี้ย
หยกไม่รู้ว่างอนหรือว่าโกรธอะไร แต่เอิร์ธขอโทษเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ไม่โอเคเหรอ ถ้าสบายใจที่จะคุยกันแล้วก็บอกนะ ไอที ผู้หญิงเนี่ยคืออะไรวะ
เฮ้ย เคยได้ยินหรือเปล่าเพื่อน ถ้าผู้ชายดีๆ มีแต่ในนิยาย ผู้หญิงที่เข้าใจอะไรง่ายๆ มันก็มีแต่ในนิทานเหมือนกันนั่นแหละ มานี่มา ลองจำลองสถานการณ์ สมมุติว่าข้าเนี่ยคือผู้หญิงที่เอ็งคุยคุยคบคบอยู่
ฮะ ฮะ
เอาน่าเล่นหน่อย ไม่งั้นเอ็งจะไม่เก็ต สมมุติว่าเอ็งลืมซื้อชาเขียวมาให้ข้า
ตัวเอง งอนเขาเหรอ งอนเรื่องอะไร
ใช่เชอะ
เนี่ยไอที ใช่เลยแบบเนี้ย งอนอะไรแค่พูดออกมาตรงๆ มันยากสำหรับผู้หญิงเหรอวะ
ผู้หญิงน่ะซับซ้อน เอ็งเคยเล่นเกมนี่ ภารกิจบางอย่างต้องทำทั้งสัปดาห์ให้มันเต็มหลอด
โอเค รับบทคนง้อไปเรื่อยๆสินะ ตัวเองงอนอะไรอ่ะ ดีกันนะ
เฮ้อเปล่า แล้วข้าก็จะทำสีหน้าแบบทำอะไรคิดให้ออกสิ
ขอโทษที่ลืมซื้อชาเขียวมาให้
เนี่ยผู้หญิงก็จะดีใจแวบหนึ่งแล้วก็จะรีบเล่นตัวต่อ หายงอนไวไปผู้ชายอาจจะได้ใจ
ตัวเองครับ
นั่นแหละนั่นแหละ แล้วนางก็จะฟินในใจว่าอ้ายแฟนง้อ
ดีกันนะ
ก็ได้คุณแฟน เป็นยังไงนี่แหละผู้หญิงล่ะ
ขอบคุณครับ ท่านอาจารย์ รู้สึกว่า level up เลย นะก็อย่างที่อธิบายไปว่าทีรวงข้าวแล้วก็น้ำขิงมันแซวเล่นนี่อธิบายมาทั้งสัปดาห์แล้วนะ โอเคไม่งอนแล้วขอบคุณนะเอิร์ธเข้าใจแล้ว ในที่สุดก็สำเร็จแสดงว่า mission นี้มันเต็มหลอดแล้วสินะเป็นแบบที่เจ้าทีมันว่าจริงๆ
ว้าว ดูสองคนนั้นสิ กลับมาคุยกันแล้วนี่ แสดงว่าดีกันแล้วสินะ
<laughs> ไม่เสียแรงที่ข้าเนี่ยคุยกับสาวๆมาเยอะ
คุณครูคะหนูมองกระดานไม่ค่อยถนัดเลยนะคะโต๊ะข้างๆที่ว่างอยู่หนูขอย้ายมาได้ไหมคะ <laughs> ไวว้าวุ่นสินะเอาสิจ๊ะครูอนุญาตเอาเป็นว่าเรียนให้มันรู้เรื่องแล้วกันนะถ้าย้ายมาแล้วน่ะ ขอบคุณค่ะคุณครูงั้นหนูขอตัวไปย้ายโต๊ะก่อนนะคะ
เอ๊ะ วันนี้ฟ้าตกข่าวของห้องนี้ไปหรือเปล่าเนี่ย น้ำขิง ดูโน่นสิ นี่มันการ์ตูนตาหวานในชีวิตจริงเลยนี่นา
นั่นสิใช่เลย
นี่ที สรุปว่าหยกน่ะ ชอบเอิร์ธเหรอ
หลักฐานมันฟ้องซะขนาดนี้นี่นา
เอิร์ธ พอดีว่าหยกไปขอคุณครูมาก็เลยย้ายมานั่งโต๊ะนี้น่ะ ได้ใช่ไหมอะ ได้สิตามสบายเลย ขอบคุณมากนะงั้นตั้งแต่นี้หยกจะนั่งตรงนี้แหละ
ว้าวว้าวว้าวไอ้นี่ได้จรวดจากสาวร่อนมาด้วยว่ะ
นี่เขียนอะไรเหรอ หรือว่าจะใบ้หวย
เรื่องอะไรจะบอกเล่าป้าไปชั้นเรียนตัวเองได้แล้วฟ้า
จ้า รู้สึกว่าจะได้กลิ่นเพื่อนชุบแป้งทอดซะแล้วนะเนี่ย
มาอุบอิบไหนๆวันนี้ก็เลิกเรียนเร็วเราแวะไปกินชาบูกันนะเดี๋ยวฉันจะออกครึ่งนึงนู่นไงรถเมล์มาแล้ว
ไม่พลาดอยู่แล้วนกยูง พวกเรามันสายแฮชแท็กชาบูนี่นา
ชาบูน้ำดำเรียนมาเหนื่อยๆเนี่ยต้องหม้อนี้ล่ะที่มันจะเยียวยาทุกอย่าง
ใช่ไหมล่ะนกยูง ถึงแม้มันจะเป็นแค่หม้อต้มผักอะนะ ก็ทำให้ฉันมีความสุขมากกว่าอะไรทั้งหมดในโลกนี้
ถูกต้มเอ้ยถูกต้องที่สุดเลยเพื่อน แย่แล้วเมื่อกี้เนื้อมันเหนียวแล้วมันไปไหนเนี่ย เอ่ม อุบอิบ นกยูงขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว นกยูง
อุบอิบ ฉันรู้ว่าเมื่อวานน่ะเธออาย แต่ฉันขอโทษ หายโกรธได้ไหม
ไม่ต้องเข้ามาทักมาคุยกับฉันแล้ว แล้วกลางวันจะไปนั่งกินข้าวกับใครก็ไป ไม่ต้องมานั่งกับฉัน เข้าใจไหมนกยูง
อุบอิบ อุบอิบ เดี๋ยวสิ ใจเย็น โอ้ยยุ่งไปกันใหญ่แล้ว เมื่อวานฉันไม่น่าเลย ดูท่าว่าอุบอิบจะไม่หายโกรธง่ายๆ
มาอาสาสมัคร โจทย์หน้ากระดานเนี่ยใครทำได้บ้าง
คุณครูคะ เพื่อนหนูคนนี้เลยค่ะยายนกยูงเนี่ยเขาทำได้
อุบอิบ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ เท่ากับดึงฉันออกไปเชือดนะ
เอาล่ะงั้นเธอนกยูงออกมาทำให้เพื่อนดูหน่อยซิข้อเนี้ย
อ้าวอ้าวไหนว่าเก่งไง ทำไมยืนอ้ำอึ้งไม่เขียนอะไรลงไปล่ะ
เข้าใจล่ะ จะแก้เผ็ดฉันเหมือนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนี่เอง โหย อุบอิบ เจอกันก็ดีแล้ว เราคืนดีกันเถอะนะ
เฮ้ย เห็นแก่ความพยายามของเธอ แล้วก็ที่เราเป็นเพื่อนกันมา ก็ได้นะนกยูง แต่ว่านะข้าวผัดไก่ไม่ใส่ไก่ บ้านนาเธอเปิดร้านอาหารนี่ทำได้ไหมล่ะ ถ้าทำได้ ฉันอาจจะคืนดีด้วยนะ
หาข้าวผัดไก่ แต่ไม่ใส่ไก่เนี่ยนะ ไหวไหม เขาสั่งเมนูแบบนั้นน่ะ เขาแกล้งเราชัดๆนะ ไหวอยู่ค่ะนะ ไม่เป็นไร เมื่อคืนเนี้ยหนูนอนคิดทั้งคืนเลย ในที่สุดก็ปิ๊งไอเดียคิดออกแล้วค่ะ
นี่ อุบอิบยายนั่นจะทำได้เหรอ ข้าวผัดไก่ไม่ใส่ไก่ ฟังก็รู้ว่าเธอแกล้งนางน่ะ ฉันก็ไม่ได้บังคับนางนี่ ก็ดูกันสิว่านางจะทำออกมายังไง
เอาล่ะข้าวผัดไก่แต่ไม่ใส่ไก่สูตรนกยูงพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นยังไงจ๊ะข้าวผัดไก่แต่ไม่ใส่ไก่ ตรงตามออเดอร์ที่สั่งทุกอย่างใช่ไหม
มันก็
น่ะนี่มันก็ข้าวผัดไก่แต่ไม่ใส่ไก่จริงๆนั่นแหละ
ใช่เลย แบบไม่ต้องสืบ
ไงอุบอิบตรงตามที่เธอขอมาทุกอย่างเลยนะข้าวผัดไก่แต่ไม่ใส่ไก่แล้วทีเนี้ยเธอจะคืนดีกับฉัน
โอเค โอเค ฉันยอมใจในความหาทำและ create ของเธอ คืนดีกันก็ได้ ฉันหายโกรธแล้ว แล้วก็เราไปกินชาบูกันเหมือนเดิมนะ
ถามจริงชัยโย นี่ละมั้งคำว่าเพื่อนในโลกของความเป็นจริงสำหรับฉันเพื่อนที่ดีไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่ไม่เคยทะเลาะกันแต่ว่าเป็นเพื่อนที่แม้จะทะเลาะกันกี่ครั้งเราก็มีสิ่งเชื่อมโยงที่ทำให้กลับมาคืนดีกันได้เสมอเหมือนกับว่ามิตรภาพเราคับแน่นอยู่ในหม้อใบนี้หม้อชาบู ทุกปัญหาจบลงได้ด้วยชาบู
ทุกปัญหาจบลงได้ด้วยชาบู
เฮ้ยจริงด้วยอุบอิบเรามาถ่ายรูปเซลฟี่กับหม้อชาบูกันดีกว่าโมเมนต์แห่งความสุขแบบนี้จะพลาดได้ยังไง
เอาสิ มาเลยมาเลยเพื่อน
แม้จะเป็นเพียงแค่หม้อต้มผัก แต่ก็ทำให้เรานั้นมีความสุขได้มากกว่าสิ่งไหนไหนๆอยากบอกให้รู้ว่าฉันจะรักชาบู มีหมูสไลด์และมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีผักกาดขาวและขึ้นช่ายเต้าหู้และหมูบดอาหารทะเลต่างๆมากมาย
เรามีการ์ตูนสนุกนุกและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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 